วันนี้โบนัสกับบีเจไป Sanrio Land มาแล้วเราก็จะมาแวะกิน Sushi Train ก่อนกลับโรงแรมนะคะ
รถไฟมาแล้ว
มันเร็วอยู่นะ บีเจมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มะนาวบีเจกินมะนาว
แต่ตะเกียบอ่ะ
นี่ไงในกล่องอ่ะใช่ไหมเจ train มาแล้ว train มาแล้ว
ไม่ใช่
อ่ะอ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ว้าว โอเค <laughs>
ไปแล้ว
รถไฟไปแล้ว กินกัน
มีไหม
ก็แปะแปะ
ดีเจ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ Sanrio Puloland สนุกมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ